สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งเพิ่นชั่งน้ำหนักงัวขุนเนาะค่ะ ของวิสาหกิจโนนสวรรค์ฟาร์ม เพิ่นจะขายเป็นล็อตแรก
จ้า ล็อตแรก
ล็อตแรก ครั้งแรก
4 เดือน
4 เดือน เอามาขุนได้ 4 เดือนนะคะ เพิ่นก็จะขายครั้งแรก ก็มีรถมารับฮอดหม่องเลยค่ะ เพิ่นก็จะมาชั่งน้ำหนักกันอยู่ลานมัน เดี๋ยวไปทักทายประธานวิสาหกิจโนนสวรรค์ฟาร์มกันก่อนเนาะค่ะ มาพ้อกับประธานวิสาหกิจโนนสวรรค์ฟาร์มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ขายครั้งแรก
ครั้งแรก ล็อตแรกเลยล่ะนี่ ครั้งแรกเลย
มีมาจักโตเลยค่ะ
มื้อนี้มีทั้งหมดในกลุ่มนี่ 18 โต
18 โต เพิ่นก็มารับฮอดหม่องเลย
เพิ่นมารับเลยครับ
โลเท่าใดคะตอนนี้
โลละ 100
โลละ 100 ตลอดบ่คะ
ตลอดเลยครับ
ตลอดเด้อค่ะ โลละ 100
ครับ เพราะว่าคุยกันจั่งซั้น ตอนไปเอางัวกับเพิ่น
ค่ะ
หัวหารก็เอานำเพิ่นตลอด
ของอันประธานได้มาจักโตคะมื้อนี้
ของประธานเนี่ยมีสามครับ
ทั้งเบิดมีจักโตนะอยู่คอก
ใช่ก็
อยู่คอกมีจักโตค่ะ
โอ้ อยู่คอกมีหก
เอามาสาม
เอามาสาม
เหลือสาม
เหลือสาม
ต้องถ่าเบิ่งว่าของเพิ่น
เออ แต่เบิ่งแต่ก่อน เพราะว่ามันคนละล็อตนะ
ว่าน้ำหนักเท่าใด
เออ น้ำหนักเท่าใดเนี่ยกำลัง
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นชั่งน้ำหนักกันเลยค่ะ
ครับ ไปเบิ่งเพิ่นเลย
เพิ่นก็จะเอาไปชั่งน้ำหนักทีละโตเด้อค่ะ
จับเขาอีก เออ จับเขาอีก จับเขาอีก มันสิโดด จับเข้าไปใกล้ๆ โลด
455
เดี๋ยวมันนิ่งก่อน
เอาลงจากรถคันนี้แล้วก็ไปใส่รถคันนั้นนะคะ พี่น้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณลูก สวัสดีค่ะ
พาลูกชายมานำเด้อค่ะ
ค่ะ
รู้สึกจังใดมั่งคะมื้อนี้
ค่ะ มื้อนี้มันรอบแรกเนาะค่ะ ก็
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ได้มาจักโตคะมื้อนี้
มื้อนี้รอบเที่ยวแรกนี่ได้มาห้าโตค่ะ
มื้อนี้ของพี่น้อยมีห้าโต
อันรวมแล้วมัน 18 โตค่ะ มื้อนี้สิเอาออกนี่
18 โต
ค่ะ รอบเช้านี่ไปเที่ยวหนึ่ง
ของพี่น้อยจักโตเนี่ยค่ะ
สี่โตค่ะ
สี่โตเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเพิ่นชั่งน้ำหนักต่อเลยค่ะ ตัวนี้ 470 เด้อค่ะ
ตัวนั้นค่ะ
470 โอ้ 400
ถ้วนเลยครับ
400ถ้วนค่ะตอนนี้
มากเลย 400ถ้วน
400
ก็มีดีของเพิ่น
450 450ค่ะ สีดำขึ้นไปแล้ว 465ค่ะ ตัวนี้จะถึง 400บ่เนี่ย
บ่ถึงครับ 370บ่เกิน
ยันป่ะยันป่ะ
สี่ถ้วน สี่โอ้ มันหนักปานตัวนี้
400 โล
โอ้ ให้น้ำหนักได้เว้ยตัวนี้
เป้าได้เจ้า
เออ บัดนี้ 44
เดี๋ยวอยู่แต่ว่าบัดนี้
ดากได้
44นี่ละ
เอายางไหลมันสี่ห้า
มันลุ้นค่ะลุ้น
โอ้ โอ้ย 475 พุ้น
รู้หัวเนาะ
โอ้โห
โอ้
ไหวไหว
485 เออ โอ้ย หาบเลย ได้แล้วบ่
ยัง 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 โอ้ หนัก หนักเว้ย คนขุนงัวเขานี่
จับไว้ จับไว้ จับสั่นไว้ จับสั่นไว้ เออ เออ นี่
โอ้ย แต่ว่าหนักเด้นี่ ได้ซ้ำนี่ 485 ที่ว่าผ่านเด้
โอ้ย บางที 485 ก็ถือว่าเก่งแล้ว แม่น แม่น
มันใหญ่กว่าตรงหันอยู่แต่บ่เนี่ย
หมอแสงมาหันบ่เบิ่ง
ค่อยๆ ค่อยๆ เออ เอา นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
เต็ม เต็มเข้ามาไว้
จับ จับไป จับไป
485 485 พอกันบ่
เออ
ดึงเข้าไปอีก
475 เบิ่ง เบิ่งงัวสไตล์นี่มันเป็นจังได เบิ่ง บ่หนักเด้ งัวสไตล์นี่บ่หนัก
ของลูกเสีย
48 พุ้นตินี่
ตัวนี้นะ
ตัวนี้
มันบางทีละที่นักมูตามเบิ่งมา
48 49
500 เป๊ะ
500 เป๊ะ
500 เป๊ะพอดี
ตอนนี้หนักกว่าหมู่เด้อค่ะ 500 กิโล
โอ้ ดี 500 อยู่ เออ จะดูเป้าตัวนึงกันนะ
ตอนนี้เพิ่นก็ชั่งน้ำหนักงัวเรียบร้อยเนาะค่ะ กำลังเอาขึ้นรถไปส่ง รถคันนี้บรรจุได้ 12 โตค่ะ
ได้ 12
12 โต ถ้าแม่นว่ามีไผสนใจอยากมาขอคำปรึกษา ก็โทรมาได้ ขอเบอร์
083
083
128
128
5479
5479
พ่อไพฑูรย์
พ่อไพฑูรย์เพิ่นเป็นประธานวิสาหกิจโนนสวรรค์ฟาร์มเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ